I have I took one down.
ว่าไงครับผมเก็บไปเลยสามคิว คิวที่สี่ไหมเพื่อน คิวที่สี่ไหมเพื่อน อุ้ย
Reloading.
มาดิคิวที่สี่ก็ได้ครับผม Multiplayer วะนี่หว่ายิงคนยิงคนเออ quick match ไปเลย แมตช์อะไรก็ได้ฮะ Multiplayer ก็มีนะครับเกมนี้สามารถยิงกับคนได้นะ ไม่จำเป็นต้องสู้กับซอมบี้เสมอไป เลือกตัว ผมชอบตัวนี้สุดแล้วจริงๆผมเล่นสาย Trapper นี่แหละอ่าสายเดิม
Your team captured the point. Your team has the lead.
Tag one.
Easy.
Placing a mine. I took one down. Loading fresh ammo.
Easy ผมบอกเลยผมบอกเลยว่า easy ได้ปืนยิงระเบิดแล้วครับ
Your team lost the point.
Time for a big gun. Tag one.
เอ
Reloading.
อ
Your team captured the point.
เอาทำอะไรเพื่อนทำอะไรนี่ทำอะไรเพื่อนโอ้โหเก่งยิงไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโหดจัด จัดโหดจัดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I set a claymore.
Incoming swarm.
Take them out!
บ้าเอ้ยเพียบเลยจ้า
Placing a mine. I took one down.
Your team lost the point.
เสีย point แล้วอ่ะบ้าเอ้ย อ๋อวิ่งผ่านเฉยๆใช่ไหม ได้อยู่ครับได้อยู่ อย่าให้มันยิงเราสิเพื่อน
Game over.
เอาไปเลยเพื่อนอีกหนึ่งศพครับผม ไม่ให้ยึดหรอกครับ
Spawn imminent. Your team captured the point.
Placing a mine.
เอวางระเบิดโอ้เพื่อนใจเย็นใครยิงอะครับอัพ <laughs> ซอมบี้
New control point spawn.
โอ้ยิงเงายิงเงามาโดนซอมบี้ไอ้นี่ครับเหงาเลย อุ้ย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 ปืนกลปืนกล ได้เพื่อน ขอเวลาแป๊บ เอ้ย reload
Loading fresh ammo.
ฮึบ มาดิเพื่อน มาดิครับ
Down.
ตายครับผม ตายมาเด้มาเด้มาเด้ เฮ้ยบอกว่าพี่เล่นมานานแล้วเกมเนี้ย
Damn it! We lost one!
เดี๋ยววางเบิดไว้ก่อนนะ
I have I took one down!
ว่าไงครับผมเก็บไปเลยสามคิวคิวที่สี่ไหมเพื่อนคิวที่สี่ไหมเพื่อน อุ้ย
Reloading!
มาดิคิวที่สี่ก็ได้ครับผม เพื่อนอันนี้ไม่ไหวเกินมาขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
Incoming swarm.
ฝั่งนู้นบอกไม่ต้องเกิดอ่ะบอกเลย
I set a claymore.
เดี๋ยววางไว้ก่อนฮะ โอ้ซอมบี้วิ่งผ่านว่ะ โอ้ เพื่อนเยอะไปแล้ว เล่นอาชีพอื่นบ้างไหม อ้าวไม่ทันอีกแล้วว่าแย่จัง เป็นอาชีพที่ผมชอบมากเลยอาชีพเนี้ยมันแรงครับ
Swarm eliminated.
ว่าไงเพื่อนว่าไง
Loading fresh ammo!
ตายครับ อ๋อตัวแขนติด เออยึดจุดว่ะยึดจุดอ่ะเพื่อน
Point spawn imminent.
ยึดจุดอ่ะเพื่อนยึดจุดอ่ะเพื่อน อยู่ไหนวะ อ๋อยึดจุดอยู่ยึดจุดอยู่ โอเค
Your team captured the point. Control point spawn.
ว่าไงครับผมยิงให้โดนหน่อยเร็ว
Placing a mine.
วางไว้ก่อน มาดิเพื่อนขอโทษยิงโดนนะครับ
Reloading.
โอ้ยเพื่อนล้ม ตาย ไอ้บ้าไม่ไม่ตายเหรอเดี๋ยวเราเล่นคลาสอื่นบ้างไหม assassin นะที่ผมชอบอ้าวโอ้ยเลือกไม่เคยทัน
I took one down.
ตาย เอาเพื่อนเราเองเหรอโทษที โอ้ยยึดจุดตรงไหนวะเอาเขาจุดอยู่ข้างล่างเหรอครับ เพื่อนเราอยู่ข้างหลังอ่ะ
Loading fresh ammo.
Your team captured the point.
โอเคครับผม
Incoming swarm.
โอเคครับผมวางกับดักไว้ก่อนฮะ หนีก่อนครับ
Your team lost the point.
ผมเป็นการวาง แบบโคตรเทพ โอ้ยบ้าไปแล้วเพื่อนหนีก่อนละจ้า โอ้โดนซอมบี้ตีครับ
Swarm eliminated.
ผมกลายเป็นซอมบี้แล้ว ตาย เออไปเลยเพื่อน ลูกซองหันหน้าไปดิครับผม
Your team captured the point.
มาเลยเพื่อน reload แอบไม่มิดเพื่อนแอบไม่มิดแอบไม่มิดแอบไม่มิดโทษทีเออสวยครับ
Placing a mine.
New control point spawned.
สวยเปลี่ยน point อีกแล้ว ไม่ใช้ไอ้นี่เลยอะ
Your team captured the point.
I set a claymore.
วางไว้ก่อนครับ อันนี้อ้อมไม่ได้เนาะ reload บอกว่ามันต้องมีคนวิ่งมาแหละ
Placing a mine.
วางไว้ก่อนเออมันต้องมีคนวิ่งมาแล้ว เจ้าอ่ะเพื่อนจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะ สวยครับ
Incoming swarm.
ซอมบี้อินมอร์
Your team is winning.
อ้าวซอมบี้คิว
Your team lost the point.
บ้าเอ้ยเพื่อนเยอะเหลือเกินโอ้ยเพื่อน โอ้ตายแล้วอย่างเงี้ย กลายเป็นซอมบี้แล้วอือ สุดยอด
Swarm eliminated.
อาชีพแบบผมเลยนะเพื่อนอาชีพเนี้ยโอ้โดนซอมบี้อีกแล้ว อ่า
I took one down.
ตายครับผม หมดแล้วผมยิงรัวๆ ยิงแบบคนแบกอีสปอร์ตนะแล้วขึ้นเอ้าขึ้นไม่ได้ด้วย
Your team captured the point.
ก็มาดิครับผมแหมมายิงอย่างนี้เลยเหรอ
I said a claymore.
We're losing people!
โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยมันยิงมาเยอะยิงมาเยอะ
Control point spawn imminent.
We lost one!
โอ้ยเพื่อนข้างบนเหรอ
Loading fresh ammo!
โอ้เยอะมากเยอะมาก
New control point spawned.
เห็นพอยต์แล้วเพื่อน
Moving to a bigger gun!
ยิงไปก่อนครับ
Placing a mine!
โอเคเลือดเต็มฮะเลือดเต็มเลือดเต็มขึ้นไปยิงมันฮะ เพลินไหมยิงเพื่อนเราอ่ะฮะ สวยอยู่ครับ
Incoming swarm.
ซอมบี้อีกแล้วเหรอซอมบี้ on the street ครับ โอ้ยเพื่อนโดนซอมบี้กัดแล้วเดี๋ยวโดนโดนซอมบี้ลุมเออเรียบร้อย ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเลยผม โอเคขึ้นบนฮะ ไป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 โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
Swarm eliminated.
วางไว้ก่อนแล้วกัน
Your team captured the point.
ว่าไงเพื่อน โอ้ยสองตัวเลยนะเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วฆ่าไปสามสิบแปดตัวแล้วทุกคน
Your team lost the point.
เพื่อนไปลุยมันขอโทษ
Point contested.
ตายครับผม ว่าไงยิงเราเพื่อนเราเหรอยิงเพื่อนเราเหรอขวามีตัวหนึ่งไหนวะตายแล้วเหรอไปช่วยก่อนครับชัยชนะมาเราจะไม่ยอม แพ้ฮะ
Enemy team captured the point.
ว่าไงครับ ผม
I took one down. Placing a mine.
อุ้ยขอบคุณมากเพื่อน
Damn it! We lost one.
ยืนทำอะไรเพื่อนยืนนิ่งๆง่ายยิงก็ได้ครับผม อุ้ยนี่โอ้โดนไฟช็อตโดนไฟช็อตโดนไฟช็อต โอ้ my god
Reloading.
เดี๋ยวกันฮะ
Match ends in three minutes.
ชนะแล้วครับทุกคน
Tag one.
ว่าไงครับผมว่าไงครับผมว่าไงครับผม ชนะว่ะ วู้ victory ครับ เก็บไปกี่ศพครับเนี่ยเก็บไปสี่สิบสี่ศพโอ้โห โคตรเดือดฮะโอ้โหนี่ขนาด ping เยอะนะเนี่ย
Control point spawn imminent.
สุดยอด very good ครับ